สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาออกแบบปกนะคะ เป็นปก YouTube จากโปรแกรม Canva นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้ Canva ออนไลน์นะ ให้เข้าไปที่เบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ หรือว่าจะเข้าเบราว์เซอร์ตัวอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามที่สะดวกใช้เลยนะคะ สังเกตปก YouTube นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีสวยๆ หลากหลายเลยนะคะ ที่เราเห็นกันหลายคนอาจจะสงสัยว่า เออเขาออกแบบมาจากโปรแกรมไหนนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่หลายคนก็รู้แล้วนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จิ้มเข้าไปที่อีเมลของเราที่เราล็อกอินไว้กับ Google Chrome นะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ Canva C A N บางคนก็อ่านว่า Canva นะคะ แต่ตัวเองจะอ่านว่า Canva นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปรายการแรกของเว็บไซต์นะคะ ก็จะนำพาเรามาสู่หน้าตาพร้อมใช้งานของ Canva นะคะ อันนี้เราก็ได้สมัครสมาชิกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเราจะเป็นการใช้ฟรีนะ ทีนี้นะคะ เริ่มแรกเลยก็คือ เราจะยังไม่ออกแบบเองนะคะ เราจะไปดูของคนอื่นที่เขาออกแบบไว้ก่อน แล้วก็เขาสามารถอนุญาตให้เรานำไปใช้ได้ฟรีด้วยนะคะ ซึ่งถ้าไหนเป็นรุ่นโปรนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปมงกุฎอย่างนี้ Canva Pro นะคะ อันนี้ก็คือต้องเสียเงินนะคะ แต่สามารถทดลองใช้รุ่นโปรได้ 30 วันนะคะ ใช้ได้ฟรี 30 วัน เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้ฟรีก่อนให้มาที่ Template จากนั้นไปที่โซเชียลมีเดียนะคะ พอเราเข้ามาที่โซเชียลมีเดียสังเกตว่ามันจะไม่มีปก YouTube เนาะแต่ในที่นี้เราจะทำปก YouTube เกี่ยวกับปกคลิปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เราไปเที่ยวมา มันจะไม่มี แล้วทีนี้ถ้ามันไม่มีเราหาไม่เจอ แต่มันก็จะมีคนที่เขาออกแบบไปแล้วค่ะ ให้เรามาที่ค้นหาเทมเพลตนับพันรายการเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่าปก YouTube นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยปก YouTube นี่จิ้มเอาเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเรามาเจอตรงนี้ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เราสามารถนำเทมเพลตของเขาอะสามารถไปปรับแต่งได้ฟรีเลยนะคะ แต่ถ้าไหนขึ้นมงกุฎก็ไม่ต้องเอานะคะ เอาแค่อันที่ไม่ได้ขึ้นเป็นมงกุฎเราก็จะสามารถนำไปปรับแต่งได้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงข้อมูลเป็นของเราได้เลย เดี๋ยวเราจะลองเลื่อนหาก่อนนะคะ ถ้าเราจิ้มเข้าไปอันใดอันหนึ่งแล้ว ก็จะเห็นรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติม สมมุติว่าจิ้มเข้าไปนี้ ก็จะมีรูปแบบเพิ่มเติมด้านล่างเนี่ยค่ะ เที่ยวนครนายก นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวหาอันที่ถูกใจกัน เจอแล้วอันที่ถูกใจนะคะ ฟรีด้วยนะคะอันนี้ เราจะใช้อันนี้นะคะในการทำเป็นปกของเรา เราได้เตรียมภาพของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งด้านล่างก็จะมีปกให้เลือกมากมายเลย ซึ่งเขาออกแบบไว้แล้วสวยๆ สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เราก็ปรับตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้มันเป็นรูปแบบของเรานะคะ จากนั้นเราจะเอาเทมเพลตนี้เราก็เลือกที่ปรับแต่งอะไรที่เราไม่เอาตามเขาเราก็สามารถลบได้นะคะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีการแก้ไข อันนี้เขาถามว่าเราจะไปเปิดออกแบบในแอป Canva ไหมก็ไม่นะคะ แต่ตามจริงเครื่องนี้ก็ได้ติดตั้งโปรแกรมไว้อยู่นะคะ ไม่เราก็จะใช้ในรูปแบบออนไลน์เลยนะคะ ทีนี้มาดูอะไรที่เราจะไม่เอาบ้าง อันนี้ก็คือเป็นโลโก้ของเขา เราก็จะไม่เอาก็จะลบออกก็คือจิ้มที่รูปนั้นแล้วก็กด delete ได้เลย delete ที่คีย์บอร์ดนะคะ แต่เขาออกแบบไว้สวยมากเลยนะ โปรแกรมเที่ยว อันนี้เราก็จะบอกว่า เที่ยวเขื่อนการแก้ไขนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ข้อความแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ภาพที่เราจะนำมาเป็นปกของเราก็คือมันเป็นภาพเขื่อนขุนด่านนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชล เที่ยวเขื่อน ข้อความเราก็จะคิดเอง เที่ยวเขื่อน คำพูดอาจจะดูยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ใครจะดีไซน์ข้อความคำพูด พาเที่ยวเขื่อน หน้าฝน สมมติว่าพาเที่ยวเขื่อนหน้าฝนนะคะ ตรงนี้เราก็จะแก้ไขเป็นเขื่อน ชื่อยาวมากเลย เขื่อนขุนด่าน ปราการชน โอเค น่าจะเขียนถูกนะ เขื่อนขุนด่านประธานปราการชนพา อันนี้พิมพ์ผิดแล้ว พาเที่ยว เขื่อนหน้าฝน เขื่อนขุนด่านปราการชน สัมผัส เอาหน้าหนาวดีกว่า สมมติว่าเราแก้ไขข้อความไปแล้วนะคะ เราก็ พาเที่ยวเขื่อนหน้าหนาวสัมผัสกับลมหนาวชมทะเลหมอก สัมผัสกับลมหนาว ดื่มกาแฟ อยู่ที่สันเขื่อนนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟ สัมผัสลมหนาว จิบกาแฟ สมมติว่าเราใช้ข้อความแบบนี้ ที่นครนายก อยู่นครนายกไหม ใช่ใช่ใช่ ที่ นครนายก เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อของเขา เราก็จะไม่เอา เราก็จะตัดออกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ รูปภาพเพิ่มเติม พอดีว่า เดี๋ยวจะใส่รูปภาพเพิ่มเติม มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ เราจะเปลี่ยนภาพพื้นตรงนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนก็คือเราจะไปเอาภาพของเรามาก่อน ภาพของเราในที่นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ Desktop แล้วก็รูปภาพ อันนี้ก็คือเราเตรียมไว้แค่หนึ่งรูป เอาทำไมไม่เห็นเนาะ เอามาหรือยังนี่ แสดงว่าลืมเอามาแน่เลยมาแล้ว คัดไว้แล้วลืมวางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราจะ นำไปทำเป็นพื้นปกนะคะ โอเค วิธีการนำไป ใส่ใน Canva นะคะ กับรูปภาพที่เราเตรียมไว้ ก็คือเราสามารถลากเข้าไปได้เลย อันนี้เราจะย่อหน้าต่างให้เล็กลงนะคะ แล้วเราก็จะลากไป ปึ๊บ แล้วก็วางภาพนี้ก็จะมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปรับแต่งกัน อันนี้ก็คือลากมาเลย ปึ๊บ เราก็จับตำแหน่งเขานะคะ สมมุติว่า เรา ใช้แค่ตรงนี้ ทีนี้ ภาพนี้มันทับรูปภาพ3รูปที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นะคะ วิธีการที่จะให้ภาพขึ้นมาอยู่ด้านบน ภาพ3รูปเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนก็ไปที่คำว่าตำแหน่ง แล้วก็เราจะเอานี้ไปไว้ด้านหลัง แต่ว่าอันนี้มันเป็นภาพหมอกกับ background เดิมของเขาเนาะ มันเป็นภาพหมอก มันเป็นหมอกเสริมไม่เฉยอะแต่เราจะลบออก ตามจริงก็คือไม่ได้มีหมอกนะ เนี่ยมันเป็นหมอกเสริมที่เขาไปตัดแต่งตัดต่อมาเฉย แต่ว่าเอาใส่แล้วมันสวยอะหน้าหนาว สมมุติว่ามันมีหมอกตรงนี้ก็แล้วกัน เราก็จะได้ภาพที่สวยขึ้นนะคะ แต่รู้สึกว่าหมอกมันจะบัง เราก็ขยับหมอกได้ นี่นะคะโอ้เขาออกแบบไว้สวยเลยนะ ก็ขออนุญาตนำเอามาใช้นะคะ แต่ก็คือเขาก็มันไม่ใช่รุ่นโปรแหละเราก็จะสามารถใช้ได้ แต่ทีนี้เราจะลบ background ของเขาออกอะเนี่ย ลบออกไปแล้ว ก็จะเหลือแค่นี้ เอ๊ะ อันนี้ฟรีหรือเปล่า ลืมดูมงกุฎ เราจะจัดหาตำแหน่งที่มันสวยนะคะ อันนี้หมอกเราก็จะเอาตรงนี้เอาออกไปก็แล้วกัน กด delete ออกไปเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะขยับมาตรงพื้นที่สีขาว ซึ่งมันก็จะอยู่กึ่งกลาง ถ้าเราต้องการดึงมาพร้อมกันก็กดชิปที่คีย์บอร์ดนะคะ SHIF แล้วก็เลือกกล่องก็จะสามารถมาได้อย่างเงี้ย ส่วนภาพพวกนี้นะคะ เราก็ลากภาพมาใส่ได้เลย เราสามารถที่จะหมุนตกแต่งภาพตรงนี้ได้ แค่นี้เราก็ได้ปกสวยๆแล้วนะคะ มีหมอกขึ้นอยู่บนน้ำด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยว เราจะไปหาภาพมาใส่เพิ่ม ไปเอามาจากไหนดีเนาะ ไม่ได้เตรียมภาพไว้เลย เดี๋ยวไปหาภาพก่อนนะคะ ชัยภูมิ พวกนี้ก็มีแต่วิดีโออะ ไม่ได้ทำเป็นภาพไว้เลย จันทบุรีเอฟเฟกต์ขนมแช่ แต่มันภาพมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ แต่จะบอกวิธีการเอาภาพเข้ามาเฉยๆเนาะ สมมติว่านี่ หาใหม่ดีกว่า เครื่องนี้มันไม่ค่อยมีภาพ สมมติว่าเราจะเอาภาพ สมมติว่ามันเป็นภาพที่เกี่ยวกับเขื่อนขุนด่านก็แล้วกัน เนี่ยเอาภาพนี้ไป เอาภาพนี้ไป แต่ว่าภาพนี้ไม่ได้เกี่ยวนะคะ แต่สมมุติว่ามันเกี่ยวลากแล้วก็วาง พอเราได้ภาพนี้แล้วนะคะ เราจะเอาเข้ามาอยู่ในบล็อกนี้ก็คือเราลากแล้วก็วางใส่ได้เลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นองค์ประกอบที่เข้าบล็อกได้พอดีอยู่แล้วนี่นะคะ อย่างนะนี่สมมติว่าภาพนี้เป็นภาพที่เกี่ยวกับเขื่อนขุนด่านนะคะ แต่ตามจริงก็คือเราไม่มีภาพก็เลยเอาภาพอื่นมา ถ้ามีภาพอื่นก็ ที่มันเข้ากับสถานที่ตรงนี้เราก็จะลากใส่อย่างนี้นะคะ แต่นี่ไม่เกี่ยวนะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเอาแค่นี้นะคะดูว่าสวยแล้ว อะไรที่เราไม่เอาเราก็แค่กดลบออกนะคะ วิธีการลบก็คือกด delete นะคะ นี่เหมือนมันมีกรอบด้วยอะแต่ว่าเราลืมลากกรอบมันมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลบนี้ออกไปก็แล้วกัน เอาแค่นี้ สมมุติว่ามันสวยแล้ว ลบกรอบออก ทีนี้นะคะ วิธีการบันทึกนะคะ ก็ไปที่คำว่าแชร์ จากนั้นก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลด เลือกดาวน์โหลดนะคะ เราก็ เลือกนามสกุลไฟล์ตรงนี้เป็น JPEG นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด แค่นี้ก็จะทำการดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องของเรานะคะ รอสักครู่นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ โปรแกรม Canva เป็นอะไรที่เป็นตัวช่วยเราได้เยอะมากจริงๆ ในสมัยก่อนเราก็จะใช้ Photoshop นะคะ เราจะไปตามหาไฟล์ของเรา เราก็จิ้มไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ นี่ มันซิปรวมอะไรมานี่ทำไมไม่ได้ภาพเดียว เดี๋ยวเราจะแตกไฟล์นะคะ คลิกขวา extract file จะลองแตกไฟล์ว่ามันมาในรูปแบบไหน นี่ โอ้โห ทำไมแตกมาหลายไฟล์อย่างนี้ อ๋อ มันได้อันอื่นมาด้วย ลืมดู ลืมดู สมมุติว่าอันนี้คืออันที่เราแก้ไขเมื่อกี้นะคะ เนี่ย แค่นี้เราก็นำไปเป็นปก YouTube ได้แล้วนะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ โอ้โห โอ้โห มอไซค์เสียงดังมาก จบแค่นี้นะคะ การออกแบบปก YouTube นะคะ ปกคลิปวิดีโอของเราปก YouTube หรือว่าเราจะทำปกในลักษณะอื่นที่มันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วก็วิดีโอที่เราทำเราก็สามารถเลือกรูปแบบแล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ